ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้ก็คงปรารภเรื่องทานบารมีต่อไป ก็เป็นการจำแนกโดยประเภทนะฮะ ก็เรียกว่าเป็นปริยายแห่งธรรมะ ที่ทรงจำแนกแสดงไว้โดยนัยยะต่างๆก็เพื่อให้ ท่านสาธุชนได้ชัดเจนในมุมแต่ละมุม คือบางครั้งบางคราวเราก็ไปได้ยินในที่บางแห่ง เราก็ไม่คุ้นหูก็นึกว่าพระว่าเอาเอง ที่จริงแล้วนี่มันเป็นเรื่องที่ทรงจำแนกไว้หลายนัยยะด้วยกัน นัยยะหนึ่งมันแบ่งตาม ที่เคยเรียกไว้วันก่อนนะธาตุสถานสหายทานสามีทาน แต่ว่าตอนนี้ก็ใช้คำอีกคำหนึ่ง วหินทานมัชฌิมทานแล้วก็ปณีตทาน ทีหน้าก็คือของต่ำๆวัตถุที่ เลวนะฮะตัวเองก็ไม่ได้ใช้สอยบริโภค ของพวกเศษเหลือกินเหลือใช้หรือของที่จวนจะทิ้งแล้วก็เอาไปให้เนี่ย ตรงนี้เราเห็นว่ามันอานิสงส์ไม่มาก ถ้าเรามีสามอย่างแต่เราให้อย่างเลวเนี่ยอานิสงส์ไม่มากนะ แต่ถ้าเรามีอย่างเดียวคืออย่างเลวตอนเนี้ย แล้วเราก็ให้ตามนั้น ก็อานิสงส์ก็มากนะฮะ พระเจ้าเคยรับสั่งแสดงแก่ท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีคืออนาถบิณฑิกเศรษฐีนี่ท่านจนลงคราวหนึ่ง เพราะว่าทรัพย์สมบัติส่วนหนึ่งที่ท่านฝังไว้เนี่ยมันเกิดหายไป แล้วก็ลูกหนี้เนี่ยไม่จ่ายคืน ก็ทำให้ทรัพย์สินหายไปหลายหลายโกฏนะ แต่ว่าท่านก็ยังหนักแน่นในการให้ทานก็ให้ได้ข้าวหักบ้าง น้ำผักดองบ้างอะไรแต่ใดก็แล้วแต่เท่าที่จะมีได้ พระเจ้าก็รับสั่งถามว่าเป็นไงที่บ้านยังให้ทานอยู่หรือท่านบอกก็ยังให้แต่ว่าให้ประณีตเหมือนเดิมไม่ได้ ก็ให้เฉพาะ ข้าวหักบ้างหรือว่าน้ำผักดองบ้าง พระเจ้ารับสั่งว่าไม่เป็นไรหรอกวัตถุจะประณีตหรือไม่ประณีตก็ขอให้จิตใจประณีตก็เป็นมีผลมีอานิสงส์มากแล้วเราจะเห็นว่าตรงนี้ที่จริงท่านมีของประเภทเดียว สำหรับท่านมันก็สูงสุดแล้ว แล้วก็จิตใจของท่านก็ประณีต มั่นคงในทานใหม่ เพราะทานนี้ชื่อว่าประณีตนะ ทานประเภทนี้ชื่อว่าประณีตเพราะงั้นอย่าไปคิดว่าเราจนแล้วก็ให้ทานไม่ได้ คือไม่ใช่ประเด็นจะต้องจับประเด็นให้ได้นะว่าการทำบุญนั้นไม่ใช่อยู่ที่ทาน ทานเป็น1 ใน 10ของบุญเท่านั้นเอง แล้วก็ถ้าเทียบแล้วนี่ทานประเภทวัตถุทานเนี่ยบุญมันน้อยกว่าอภัยทานนะฮะ อภัยทานก็มีบุญน้อยกว่าธรรมทาน เพราะฉะนั้นในการให้ทานด้วยกันเนี่ยถ้าเราให้อภัยกัน ไม่ถือสาความกัน มันก็ไม่ต้องใช้สตางค์อะไร แต่คุณภาพทางจิตเรานี่จะมีความสงบเย็นเพราะว่าพยาบาทหรือโกรธมันร้อนแรง แต่เมื่อเราอภัยไม่ถือสาความมันก็เย็น มันก็ได้บุญมาก ก็เป็นปัญหาที่น่า ห่วงใยวิตกกังวล วันก่อนก็เด็กที่คุ้นๆกันเนี่ยมันมีปัญหาอยู่ 2-3 คน ก็เจอหน้ามันก็เลยก็ ตั้งข้อสังเกต ว่าพวกเธอนั้นเป็นยังไงไปวะ ทำไมมีปัญหากันมากเหลือเกิน แล้วเขาก็เล่าให้ฟัง ก็เวลาเนี้ยปัญหาใหญ่มันเป็นปัญหาของยาบ้า ว่าเด็กเล็กที่มันเรียนระดับมหาวิทยาลัยระดับวิทยาลัยระดับมัธยมเนี่ยมันติดยาบ้ากันเยอะ ซึ่งว่าบางครั้งบางคราวเนี่ยถ้าเราไปจริงจัง ตั้งข้อรังเกียจรังงอนเขามันก็เตลิดเปิดเปิงไปกันใหญ่เลย ก็จำเป็นจะต้องใช้หลักการให้อภัย โดยหาวิธีที่จะแก้ไข บรรเทาความรุนแรงลงไป แล้วก็ฝ่ายที่ผิดจำหน่ายจ่ายแจกเนี่ยนะ พวกนี้ไม่ต้องใช้มาตรการทางกฎหมาย ผ่านกระบวนการยุติธรรมที่มันรวดเร็วหน่อย ซึ่งก็ตรงนี้ก็คงใช้เบขานะเราก็ทำอะไรเขาไม่ได้ แต่ว่าคนที่ตกเป็นทาสของสิ่งเสพติดนั้นควรให้อภัย เพราะเป็นเด็กนะฮะเป็นเยาว์เขาแล้วก็ มันน่าหดหู่ มันซื่อจนเซ่อบางที แล้วก็พอ ยาบ้าเข้าไปอยู่แล้วก็ไปกันใหญ่แล้วคุมอะไรไม่อยู่ แต่ถ้าเราไป เคร่งเครียดไปถือสาความมากแล้วก็จะไปกันใหญ่ ประการต่อไปนั้นเขาเรียกว่ามัชฌิมทานหรือสหายทาน คือวัตถุสิ่งของที่เรานำมาให้เนี่ยก็เราก็บริโภคแค่สอยอย่างนั้นแหละ แล้วก็นำมาให้ เหมือนกับให้แก่เพื่อนเนี่ย ก็ถ้าเรามีสามอย่างอย่างนี้พวกนี้เขาเรียกว่า มันมุ่งผลที่เป็นมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติ ก็แนวก็คือพวกเนี้ยพวกวัตตนิสิตทานเนี่ยคือทานที่ยังเกาะอิงวัตตะอยู่ ต้องการผลที่มันประณีตขึ้นนะในมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติเช่นขอให้มั่งคั่งร่ำรวยขอให้ บังเกิดในสุคติโลกสวรรค์มีความสุขมากมีความทุกข์น้อยอะไรต่ออะไรเนี่ย แล้วก็มีปณีตทานก็คือทานที่ประณีต เหนือกว่าที่ ตัวเองบริโภคใช้สอย ของมีราคาค่างวดสูงนะครับ มุ่งสลัดออกหมายความว่า บริจาคเพื่อมุ่งผลสูงสุดก็คือหมดอาสวะกิเลส ไอ้ตรงนี้ก็ค่อนข้างจะท้าทายใจตัวเองนะเพราะว่าการที่เราของประณีตมาบริจาคได้เนี่ย ก็แสดงว่าจิตใจเราไม่ใช่ธรรมดา ในการฝึกปรือ ลดละกิเลสอาสวะให้เจือจางเบาบางลงไป ผลทานทั้งหมดเนี่ยมันก็มีอานิสงส์ลดหลั่นกัน แต่ว่าอย่าไปให้ความสำคัญนะอย่าให้ความสำคัญถ้าเราจะให้ก็ให้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งใน สภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้สังคมอย่างนี้ คือการอบอ้อมอารีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่สงเคราะห์อนุเคราะห์ดูแลกันช่วยเหลือเกื้อกูลกันเนี่ยมันมีความจำเป็น เพราะถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็อาจจะไปกันใหญ่ เราดูข่าวคราวเรื่องราวเวลานี้เช่น ผู้ติดยาบ้าทั้งหลายที่แก มีปฏิกิริยาต่อสังคม มันรุนแรงมาก แล้วก็คืนก่อนเนี่ยก็ดูคนที่รุมกันตีคนที่ติดยาบ้าเนี่ย มันก็เกินเหตุเกินผลเนี่ยนะฮะ แต่คนยาบ้าเนี่ยมันคนไม่ปกติแต่คนที่ตีที่จริงมันเป็นปกติแล้วกลับไม่ปกติกว่าคนที่ติดยาบ้าได้อีกก็เลยไปกันใหญ่ แต่ที่จะแก้ปัญหามันก็ไปเพิ่มปัญหาแก่เขาคือเรามีสิทธิอะไรไปตีเขา ก็ช่วยกันจับกลุ่ม ไปส่งโรงพยาบาลนะ ก็ให้หมอช่วยรักษาให้ นั่นก็คือทำด้วยเจตนาด้วยความเมตตาจริงๆ แล้วทานอีกประเภทหนึ่งก็จำแนกเป็น3ประเภทเหมือนกัน ก็เป็นเรื่องของเจตนาคือมุ่งที่จะอนุเคราะห์ แต่แก่การเลี้ยงดูครอบครัวนั่นเอง คือวงศาคณาญาติเพื่อนฝูงพ่อแม่ ลักษณะของอบอุ้มคุ้มครองปกป้องรักษาอภิบาลนะแนวตรงนี้ หมายความว่า เป็นภารกิจที่เราต้องทำ แต่ว่ามันก็อยู่ในแวดวงตรงนั้น แสดงความมีน้ำใจต่อกัน อีกแนวหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของการสงเคราะห์คือเขาเองมีปัญหา คนตรงนั้นแหละมีปัญหาเช่นเดี๋ยวนี้เด็กปัญญาอ่อนเด็กพิการ เด็กเร่ร่อนจรจัดบ้านราชวิถีบ้านอะไรต่ออะไรเนี่ย บ้านเกศการบ้านเมตตากรุณามุทิตาเบกขาบ้านพักคนชรามันเยอะเหลือเกินนะ คือยังนึกว่า เราก็ไม่มีบุญบารมีที่จะไปช่วยอะไรเขาขนาดนั้นนะแต่ว่า คือพอดูแล้วมันก็อยากจะช่วยอ่ะ แต่ก็ไม่รู้จะช่วยได้ยังไง คือแล้วมันจิตใจมันอดอ่อนไหวไม่ได้ก็สงสาร อย่างช่อง3เนี่ยเขาเอาชอบเอามาออกเรื่องวงเวียนชีวิตเนี่ยดูแต่ละคนเนี่ยมัน หรือว่าถ้ามีรวยนะคือจะช่วยทุกคนเนี่ย คือน่าจะช่วยทุกคนเลยอันนี้คือเราสงสารเขา ต้องการจะช่วยบรรเทาทุกข์ให้แก่เขา เป็นแนวการสงเคราะห์ แล้วเรื่องต้องสงเคราะห์มันเยอะนะแบบนี้ เขาบอกว่าอะไรอ่ะ โรงจำนำพวกอะไรอ่ะ พวกธนานุเคราะห์โรงจำนำทั้งหลายเนี่ย ของจำนำมันเยอะเหลือเกิน แสดงว่าคนจำนำกันจนไม่ค่อยรู้สึกกระดากอายแล้ว ชีวิตมันก็ลำบากแร้นแค้นสูงขึ้น ประการต่อไปนั้นก็เป็นการบูชาคุณความดี ให้เลี้ยงดูพ่อแม่ให้แก่ครูบาอาจารย์ให้แก่สมณชีพราหมณ์ ให้แก่ชาติบ้านเมืองสาธารณกุศลโรงเรียนโรงพยาบาล พวกสาธารณูปโภคทั้งหลายนะ หมายความว่าเราสำนึกคุณความดีของ สถาบันของบุคคลเหล่านั้น แล้วก็ต้องการบูชาคุณความดีของท่านก็ให้ออกไป ทีนี้แนวหนึ่งนั้นมันเป็น แนวที่เรียกว่า จิตใจมันอาศัยองค์ประกอบจากข้างนอก องค์ประกอบจากข้างนอก พอเห็นข้างนอกเขามีความมีท่าทีรู้สึกอย่างไรก็เฮโลสารพาตามก็ไป ประเภทแรกเรียกว่า โลกาธิปไตยทาน หรือการทำนาทานที่ปรารถนาให้คนส่วนมากหรือส่วนใหญ่กลัว ถ้าไม่ทำกลัวเขาจะติเตียนเอา ตอนนี้เขาก็ทำกันเราก็ทำด้วย บางทีก็ action ถ่ายภาพออกมาก็โชว์กัน คือกลัวตัวเองจะไม่มีชื่อแล้วกลัวจะเขาถูกเขาจะติเตียนมันก็ทำไปตามกระแสของชาวโลก ซึ่งบางครั้งบางคราวเลยก็เหลือเฟือนะ ความต้องการไม่ได้มากมายขนาดนั้นแต่ว่า คนก็นิยมชมชอบอย่างนั้น ประการต่อไปก็เรียกอัตตาธิปไตยทาน ก็เห็นว่าเราเองอยู่ในฐานะที่ พออยู่พอกินหรือมีอยู่มีกินเหลือกินเหลือใช้ ก็ควรจะสงเคราะห์อนุเคราะห์คนอื่นเขาบ้างก็สงเคราะห์อนุเคราะห์กันไป อีกแนวหนึ่งนี่มันเป็นเขาเรียกธรรมาธิปไตยทานมุ่งในการพัฒนาจิต หมายความว่า เห็นว่าการให้ทานนี่ดีแล้วก็ให้ มันเป็นเครื่องประดับจิตไม่ได้ติดใจอะไร เพราะว่าวัตถุประสงค์ตัวเองในมุ่งผลสูงสุดคือบำเพ็ญบารมี มาเป็นทานบารมีไม่ต้องการที่จะได้อะไร แต่ว่าสะสมอบรมพัฒนาจิตใจของตัวเองให้มีความประณีตมากยิ่งขึ้นไปถึงจุดหนึ่ง ก็เป็นอุปนิสัยปัจจัยให้บรรลุมรรคผลนิพพานได้ ทีนี้ ทานที่บัณฑิตสรรเสริญเนี่ยมันจะมีอยู่สามแนว แนวหนึ่งก็คือคนที่ให้ด้วยศรัทธาจริงๆ เป็นคนที่เชื่อในกฎของกรรม ถือว่าทำดีได้ดีจริงๆทำชั่วได้ชั่วจริงๆเชื่อในผลของกรรมว่าความทุกข์นั้นเป็นผลจากความชั่วความสุขเป็นผลจากความดีแล้วก็ไม่โยนลูกออกนอกอ่ะ ถ้ามันเกิดขึ้นกับเราก็เพราะการกระทำของเราเอง แล้วก็ เชื่อใน ตัวผลนั้นว่าเราจะต้องเป็นเจ้าของผล และที่สำคัญอย่างยิ่งก็อย่างที่บอกอะว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยเรารู้ไม่ได้ เช่นว่าไม่หลงตายได้ตายไปแล้วไปบังเกิดในสุคตินี่เราก็รู้ไม่ได้ แต่พระเจ้าทรงแสดงไว้อะ เราก็เชื่อตามที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงไว้ เรื่องเหล่านี้บางครั้งบางคราวมันเปลี่ยนวิถีชีวิตของคนเลย เมื่อก่อนได้พบหนังสือเรื่องหนึ่งเป็นพระผู้ใหญ่ท่านเขียนเล่า ประวัติของอุบาสิกาที่วัดของท่านเองวัดบุพารามธนบุรีเนี่ย โยมอุบาสิกาคนนี้ชื่ออุบาสิกาถนอม ก็ท่านเล่าถึงสมัยหนึ่งท่านสาวๆอยู่ แม่ท่านในทำบุญตักบาตรทุกวัน ท่านไม่เคยเข้าไปเกี่ยวข้องไม่เคยช่วย คือมันมีคติความเชื่ออะไรชอบกลชอบกลอยู่นะ มีผู้ใหญ่เคยเล่าให้ฟังว่า บางทีเนี่ยเขาห้ามไม่ให้ลูกสาวเนี่ยไหว้พระ ว่ากลัวถ้าไหว้แล้วพระรูปนั้นจะสึกมาต้องแต่งงานกันอะไรต้องเชื่อแปลกๆอภิกลพิกลต้องเชื่ออะไรก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นโยมคนนี้ก็คงจะเชื่ออย่างนั้นด้วย ต่อมาแม่ไม่อยู่ก็สั่งให้ลูก บอกว่าแม่ตักเตรียมอาหารไว้แล้วเวลาพระมาก็ช่วยตักบาตรด้วย แกก็ไม่อยากจะตักหรอกแต่ว่าแม่ก็สั่งไว้ พอพระมาถึงมันก็ต้องเรียกเขาไปดูก็ปรากฏว่ามันมีข้าวหนึ่งขัน แล้วก็มีปลาทูหนึ่งตัวแล้วก็มีกล้วย3ผล แต่กล้วยผลหนึ่งมันหนูกัด แม่เก็บเอาไว้กลางคืนก็เลยก็มีดเฉือนออกก็เหลือครึ่งหนึ่ง แล้วก็นำไปตักบาตร ก็เสร็จก็ตลอดชีวิตก็ทำบุญเท่านั้นตักบาตรเท่านั้น ต่อมาแม่ตายไปแล้วแกก็ป่วยหนักแล้วก็สลบนะฮะแต่ว่าแกบอกแกตายไปก็สลบ ลึกหน่อยแต่นั้นเอง ก็แม่ก็จำได้ว่าแม่แล้วแม่ก็ทักนะฮะ แต่แม่สวยสาวสวย ทีนี้แกหิวแกกินแกป่วยมานานเนี่ยแกหิวไม่มีอะไรจะกิน ก็หยิบนั่นจะกินหยิบนี่จะกินหยิบนั่นจะกินมันหยิบไม่ขึ้นอ่ะ แล้วก็แม่ก็บอกว่าหนอมนี่ไม่ใช่ของลูกของลูกอยู่ข้างในอ่ะ ก็ให้ไปเอา แกก็เข้าไปดูก็ไปเจอของที่แกให้ทานเนี่ย เจอข้าวหนึ่งขันปลาทูหนึ่งตัวกล้วยสองลูกครึ่ง ก็กล้ำกลืนกินเข้าไป แล้วก็ออกมาก็แม่ก็เล่าให้ฟัง ว่าลูกก็ทำบุญมาเท่านี้ บุญก็ช่วยลูกได้เท่านี้ แกก็ขอแม่บอกว่าขอให้ฉันได้กลับบ้าน ต่อไปเนี่ยจะตั้งใจทำบุญทำทานได้มาก แล้วต่อมาแกก็ฟื้นกลับขึ้นมา จากคนที่ไม่ยอมเข้าวัดไม่ยอมฟังธรรมไม่ยอมรักษาศีลไม่ยอมแม้แต่ตักบาตรนะ กลายเป็นอุบาสิกาที่เคร่งศีลเคร่งธรรมปฏิบัติธรรมะ แล้วตอนที่ท่านเจ้าคุณรูปนี้ท่านเขียนเล่าเนี่ยอุบาสิกาคนนี้ก็ เป็นแม่ชีนะบวชชีแล้ว แต่ตรงนี้ทุกวันตอนนี้จะตายหรือยังก็ไม่ทราบเหมือนกัน อันนี้มันเป็นประสบการณ์ตรง เพราะถ้าเกิดประสบการณ์ตรงอย่างนั้นแล้วนี่ประสบการณ์ตรงนี้มันจะสอนท่านแล้วใครจะไปโยกคลอนท่านยังไงท่านก็ไม่แกว่งหรอก นั่นก็แสดงว่าศรัทธามันเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นแล้วก็ไปสมทบกับความเชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า เพราะว่าอะไรเพราะมันตรงกับที่พระเจ้าทรงแสดงไว้ แล้วก็ที่ไหนมันก็ตรงกันอย่างนั้นเนี่ย ทีนี้อย่างหนึ่งก็คือให้ทานด้วยหิริ หมายความว่า จริงๆเราคิดดูให้ดีนะฮะ ว่าสิ่งทั้งหลายในโลกทรัพย์สินเงินทองในทั้งหลายในโลกที่ว่าเราถือครองครอบครองอยู่เนี่ย มันผ่านหยาดเหงื่อผ่านแรงงานผ่านความเสียสละผ่าน จิตวิญญาณของบรรพบุรุษเลือดเนื้อของบรรพชนมาเนี่ยโอ้มันเยอะเหลือเกินเราเป็นหนี้มากเหลือเกิน แล้วก็จะเก็บเอาไว้มากมายก่ายกองทำอะไร ก็เอาไปชดใช้ให้แก่สังคมเขาบ้างนะฮะมันของมาสังคมเขาของก็โลกเขา เราก็คืนให้แก่สังคมก็คืนให้แก่โลก ละอายแก่ใจที่ไม่ได้ให้ แล้วก็มีความพอใจที่จะให้ มันก็แสดงว่าไอ้ตัวผลักดันให้เกิดการให้เนี่ยมันคือความละอายแก่ใจ อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ก็ถือว่าการให้ทานนั้น สิ่งที่ให้หมายความว่าเขาเรียกว่าหาโทษไม่ได้ก็คือ หมายความว่า เรื่องบางเรื่องเนี่ย เราให้ไปแล้วมันเกิดโทษแก่ผู้ที่เราให้ เช่นใดจะให้สุราอย่างเงี้ยให้ยาบ้าอย่างเงี้ย ให้เบียร์ให้มีดให้อะไรต่ออะไรต่ออะไรเนี่ย แล้วมันก็เป็นอันตราย แต่สิ่งที่ให้นั้นมันเกิดโทษ คือเรื่องบางเรื่องเนี่ยเขาจึงห้ามไม่ให้ทานแล้วก็ไม่ถือว่าเป็นการให้ทาน ให้ยาพิษอาชาอาวุธให้ผู้หญิงแก่ผู้ชายหรือให้ผู้ชายแก่ผู้หญิงอะไรต่ออะไร มันผิดทั้งนั้นเนี่ยนะพวกเราเนี่ย ก็ถือว่ามันเกิดโทษแก่ผู้รับ แล้วก็ เป็นโทษแก่ผู้แก่สิ่งที่เราให้สิ่งที่เราให้มันมีโทษ อันนี้ก็มีเป็นอันมากที่เช่นพวกตุ๊กตาอะไรต่ออะไรเนี่ยก็ให้เด็กเล่นกันไปแล้วก็เกิดปัญหา รู้เท่าไม่ถึงการก็แสดงว่าทานอย่างนั้นบัณฑิตก็ตำหนิ เด็กถือว่าเด็กอยากได้เราต้องให้แกมันไม่ได้ เพราะว่าการทำบุญความดีทั้งหมดเนี่ยมันจะต้องมีปัญญาเข้ากำกับทุกแห่ง ถ้าปัญญามีไม่พอก็ใช้ศรัทธาเข้ากำกับแต่ว่าทำโดยไม่มีทิศทางเนี่ยมันไม่ได้ ถ้าเกิดโทษแล้วเนี่ยบัณฑิตเขาก็ตำหนิ แทนที่จะยกย่องสรรเสริญบัณฑิตเขาก็ตำหนิ เพราะแนวทานทั้งหลายเนี่ย เราจะเห็นว่า มีเป็นมากที่เราไปคิดว่าเป็นทาน นะเช่นว่าวันเกิดเราก็เอาเหล้าไปให้เขา นิยมกันมากเลยคนใหญ่คนโตเนี่ยเอาขวดเหล้าไปโชว์อวดกัน คือมันไม่ค่อยมีหลักมีเกณฑ์นะบ้านเมืองมันอยู่กันโดยไม่มีหลักมีเกณฑ์อะไร แล้วก็ ทานที่ท่านไม่นับว่าเป็นทานเลยนะพวกนี้ ท่านจะแนกไว้เป็น10ประการเขาเรียกอิทธิดานังให้หญิงเพื่อเป็นภรรยาของชาย อุสภดานังให้แม่โคแก่พ่อโคเพื่อผสมพันธุ์นะเหมือนกันแหละสุนัขไก่หมูอะไรต่ออะไรสัตว์ทั้งหลายเนี่ยเพื่อผสมพันธุ์กัน มัชฌาดานังให้น้ำเมา ให้สิ่งเสพติดให้โทษทั้งหลายเนี่ย แล้วก็ให้รูปภาพพวกภาพโป๊ภาพเปลือยภาพอะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ย คือหมายความว่ารับไปแล้วมันกระตุ้นราคะกระตุ้นโทสะหรือกระตุ้นความกลัว กระตุ้นโมหะก็แล้วแต่แต่ถ้าภาพนั้นเป็นภาพพระพุทธรูปเป็นภาพเจดีย์ภาพอะไรก็ไม่ได้ว่าอะไรกันนะ คือสรุปว่าสิ่งที่เราให้เนี่ยมันเป็นให้โทษแก่คนรับ ไม่ได้เป็นคุณ คล้ายๆกับการอะไรล่ะมีกิจกรรมที่เป็นกุศลแล้วมาฉลองมาเต้นระบำโป๊อะไรต่ออะไรเนี่ยเรานึกว่าทำบุญงานวัดงานวานี้เละเข้าป่ากันหมดเลย อันนั้นบาปนะ คืออะไรก็ตามที่เราให้ไปแล้วไปกระตุ้นราคะกระตุ้นโลภะกระตุ้นโทสะกระตุ้นโมหะเนี่ยมองรวมๆอย่างนั้นนะ แล้วก็ให้สัจจะให้อาวุธทั้งหลายหรือให้ยาพิษอย่างนี้ หรือว่าให้โซ่ตรวนเพื่อไป จองจำคนเราอื่น หรือว่าให้แม่ไก่แก่พ่อไก่เพื่อผสมพันธุ์หรือให้แม่สุกรแก่พ่อสุกรแต่ทั้งหมดนะฮะ ตลอดถึงว่า อะไรล่ะ สร้างตาชั่งโกงสร้างนาฬิกาให้คลาดเคลื่อนจากเวลาแล้วก็ไปให้คนอื่น นะเพื่อจะใช้เป็นเครื่องมือในการข่มขู่ในการฉ้อโกงคนอื่นอันนี้ก็ ทำสิ่งที่เป็นบาปเป็นอกุศลเขาไม่ถือว่าเป็นทานนะ เพราะอะไรเพราะว่ามันมีโทษแต่บัณฑิตจะสรรเสริญทานประเภทที่ สำนวนบาลีว่าอันหาโทษไม่ได้พูดง่ายบอกไม่มีโทษแก่ผู้รับนั่นเอง ท่านฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้ก็ขอยุติไว้ด้วยเวลาเป็นเท่านี้ ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี